สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวห่านตัวใหม่นี่แท้นี่เป็นห่านนะครับนะ มาดูกันเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับข้างใน นี่แฟนตาซี ข้างล่าง เอาเป็นแบบชนถอยแกะกล่องเลยนะครับ แทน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 มาแล้ว อ้าว มีชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง นี่นะใส่ตรงนี้อ๋อใส่ตรงหางนะครับประกอบเข้าอย่างนี้ นี่นะ แล้วก็ใส่ถ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ โอ้ นะ เอามาลงสนามเลยดีกว่า ฮะมีลูกห่านอยู่ข้างในด้วย เราเอาฝาออกนะให้ห่านวิ่ง โอ้โห วัวไปวิ่งหน่อย เอาควายวิ่งหน่อย สำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย